สวัสดีครับพบกับผมกรม REVIEW นะครับผมวันนี้ผมก็มีสว่านนะครับเป็นสว่านกระแทกมาแนะนำกันนะครับผมตัวนี้ก็เป็น MAKITA เอ็ม ที นะครับรุ่น เอ็ม แปดหนึ่งศูนย์สาม นะครับผมมาพร้อมกับกล่องกระดาษนะครับเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยครับข้างในก็จะมีตัวคู่มือครับผมพร้อมกับใบโบรชัวร์ของเขานะครับ คู่มือกับใบรับประกันนะครับ โอเค ตัวสว่านนะครับ แล้วก็จะมีตัวด้ามจับมาให้นะครับผมพร้อมกับจำปาขันดอกเปลี่ยนดอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สว่านนะครับขนาด สิบสาม มิลนะครับผมตรงหัวก็จะมีบอกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสาม มิลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับโหมดนะครับกระแทกกับ ขันเจาะธรรมดานะครับผมแล้วก็จะมีช่องระบายอากาศจะมียางนะครับกันลื่นนะครับซับมือมาให้นะครับ ทางด้านข้างด้านนี้นะครับช่วยในการจับในลักษณะนี้นะครับสายไฟที่ให้มาตัวนี้จะอยู่ที่สองเมตรนะครับผมสเปคของตัวนี้ที่ให้มานะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับผม ความเร็วรอบอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับเนื่องจากความเร็วรอบที่สูงขนาดนี้นะครับ จึงมีด้ามจับมาให้นะครับหากไม่มีก็หากใช้งานมือเดียวก็อาจจะทำให้ข้อมือเคล็ดได้เลยนะครับตัวนี้อัตราการกระแทกของเขาจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ครั้งต่อนาทีนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบลองการเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็คอนกรีตกันเลยครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเจาะไม้นะครับแต่มาดูที่สวิตช์กันเลยครับ สวิตช์สามารถปรับรอบได้โดยแรงกดของนิ้วนะครับผม สามารถล็อกสวิตช์ได้นะครับ มีซ้ายขวานะครับผม โอเคครับ ไปลองเจาะเลยครับผม มาลองเจาะคอนกรีตกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นดอกขนาด สิบสอง มิลครับก้านกลมนะครับผมถ้าเป็นสว่านตัวนี้ก็สเปคสูงสุดของมันเจาะได้ที่ สิบสาม มิลครับผม จะสังเกตเห็นว่าดอกโรตารี่ตัวนี้เป็นดอกก้านกลมนะครับถ้าเป็นหัวอย่างนี้ใช้กับก้านกลมเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้จะเป็นดอกโรตารี่นะครับหากเราใช้ดอกอย่างนี้ก็อาจจะทำให้การจับได้ไม่แน่นนะครับผมจะทำให้ดอกหลุดได้นะครับ จึงแนะนำว่าให้ใช้เป็นดอกก้านกลมอย่างนี้เลยดีกว่านะครับผมโอเคครับโอเคครับผมเราก็ปรับโหมดกันเลยครับปรับมาที่ โรตารี่นะครับเป็นรูปค้อนนะครับผม จับท่านี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะจับท่านี้ก็ได้ ผมจับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับเจาะ ต่อมาเราก็จะเจาะเหล็กกันแล้วผม ตอนนี้สามารถเจาะเหล็กสูงสุดได้ สิบสาม มิลนะครับผม ดอกที่ผมใช้ก็เป็นขนาด หก มิลนะครับ ปรับโหมดไปที่การเจาะเลยครับผม นี่ครับ จะเจาะง่ายมากเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาสว่านขนาด สิบสาม มิลนะครับผมมีกระแทกนะครับ ในราคาระดับพันกลางๆครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเจาะคอนกรีตนะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ สามารถทำได้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะเอาไว้ติดบ้านครับ เช่นในการฝังปุ๊กแขวนรูปภาพ หรือว่าการเจาะคอนกรีตเล็กๆน้อยๆ ตัวนี้เหมาะสำหรับคุณแน่นอนครับผมหากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถคลิกสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม กับผมกรม REVIEW ขอลาไปก่อน